สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราจะมาเปลี่ยนยางขัดข้าวกันนะครับ เปลี่ยนแบบง่ายเลยนะครับ วันนี้ นี่ยางอันนี้เป็นยางสองเส้นนะครับ ยี่ห้อก็ของ ม้าน้ำนะครับ นี่ไม่รู้ว่าดีไม่ดี เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยครับ เปลี่ยนไม่ยากนะครับยางขัดข้าว มือใหม่ก็ทำได้นะครับ แบบนี้ เราก็คลายลูกยางออกมาก่อนนะครับ คลายเสร็จแล้วเราก็ตี ริมตัวนี้ออกมานะครับ นี่ ออกมาแล้ว หนึ่งตัว แล้วก็คลายเมื่อเราคลายไอ้ตัวนี้ออกง่าย นี่ครับ ชิบจันหน่อยนะครับ ทำคนเดียว นี่ มาดูกันครับยาง นี่นะครับ เริ่มจะฉีกแล้วนะครับ เพราะว่ายางมันบางมากแล้ว นี่ครับ นี่ เหลือแค่นี้เองครับ นี่ เดี๋ยวดูข้างในลูกหินกันนะครับ นี่ นี่นะครับ ภายในลูกหินก็เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา เอาโอ้ย นี่นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราแกะ ยางตัวเก่าออกแล้วนะครับ เราก็จะทำความสะอาดตรงนี้นะครับ สะอาดตัว ไอตัวอันนี้แผ่น ประกบยางเนี่ยครับ ในตรงเนี้ย อันนี้ก็เป็นแปรงเหล็กนะครับ ขัดออกไปเลย ขัดไอ้เศษอันเก่ามันเป็นเศษแกลบเศษอะไรที่มันเหนียวๆอะครับ นี่ นี่ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดูนะครับ อย่างตัวเก่า กับตัวใหม่ อันนี้ครับ ตัวใหม่ นี่ ตัวใหม่ยังหนาเยอะนะครับ ดูตัวเก่านี่ เหลือแค่นี้เองครับ นี่ อันนี้ทิ้งไปครับ ไปใช้อย่างอื่น ก็ไม่ได้แล้ว อันนี้เดี๋ยวเราใส่เหมือนเดิมครับ นี่มันจะมีร่องตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ ลงไป แบบนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็ สไลด์เข้าไปเลยนะครับ นี่ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ นี่ อีก อันนี้อีกหนึ่งตัว มาแกะซองออกก่อนครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม เนี่ยครับ มันจะมีร่องของมันอยู่ ชุบชุบโอ้ย ดันเข้าไปครับ ดันเข้าไป ดันเข้าไป ชวบนี่ ก็จะแบบนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้ว เราก็ทำความสะอาดตรงนี้ครับ นี่ ทำความสะอาดตรงนี้ให้เรียบๆ เวลาใส่มันจะได้ใส่ง่ายนะครับ นี่ สะอาดแล้ว เราก็นำให้ตัวนี้ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ นี่นะครับ เมื่อเข้าไปแบบนี้แล้ว เราก็ดันเข้าไปนะครับ เออ ผมจะบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับ ไอ้ตัวนี้เราจะสลับก็ได้นะครับ เวลาให้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้หรือฝั่งนั้นเราจะสามารถ เราสามารถสลับกันได้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนลูกยางใหม่ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนลูกยางใหม่ เราต้องใส่ ฝั่งเดิมนะครับ เพราะว่า เวลาเรานำไปสีเราจะตั้งมันยาก เพราะ มันจะเพี้ยนนะครับในลูกยาง แต่ถ้าเราเปลี่ยนลูกยางใหม่เราก็สามารถสลับข้างกันได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา เพราะว่า ยางลูกยางใหม่มัน ก็ เราต้องไปตั้งมันอยู่แล้วนะครับ เวลาเรา สี นี่นะครับ เดี๋ยวเราดันเข้าไป ดันยาก ใช้ตัวช่วยครับ นี่ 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 เรียบร้อย ขออภัยนะครับที่ใช้เท้า นี่ครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม อันนี้จะใส่ฝั่ง จะใส่ฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่าจะใส่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้จะใส่ จะใส่ฝั่งนี้ หรือใส่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ เคาะ โอเค เรียบร้อยครับ นี่ นี่ นี่ครับ หมุนเข้าไปได้แล้วครับ นี่ นี่ครับ แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้า ไอตัวนี้ ลูกยางนี้ของใครมันหลวมนะครับ ก็หาไอตัวแบบนี้ครับ เนี่ยฝอยแบบเนี้ยยัดเข้าไปเลยนะครับ ใส่แบบนี้แล้วก็อันเนี้ย แหย่ลงไป ดันมันลงไปครับแบบเนี้ย ข้าวมันจะได้ไม่ออกมานะครับ แต่ว่าไออันนี้ ยางตัวใหม่น่าจะไม่ต้องใช้นะครับ แต่ยางใกล้จะหมดอ่ะมันจะเป็นนะครับ ต้องหาพวกแบบนี้ มายัดนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่กี่นาทีนะครับนี่